อ่ะสรุปมันจะไม่เข้าคนได้เหรอ เริ่มแต่เอาไฟล์ไปรวมกันก็เล่นได้เลย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
เพราะไอ้ตัวนี้ส่งผลได้มันได้ส่งผลได้ก็คือว่า
วันนี้วันที่สิบสี่นะคะ กรกฎาคมหกสี่นะคะ ไม่ได้ทำงานอีกแล้ว วันนี้งานปุ้ยจะมีฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ ฝนตกแต่เช้าเลย ตอนนี้ตอนฝนลงไปรอบนึงแล้ว จะมาอีกรอบนึงแล้ว แล้วก็มาแบบชุดใหญ่ ไฟกระพริบ โอ้ น่าจะแบบที่ไหนแล้งน่าจะไปตกที่นั่นเนาะ ที่นี่ตกแทบจะทุกวันเลยไม่ได้งาน ฝนตกหญ้ามันเปียกมันชื้นมันแฉะเราก็ฉีดไม่ได้ ไปเลยจ้า พัดไปที่อื่นก่อนจ้า วันนี้ยังไม่ได้สักบาทเลยเด้ พี่เมฆฝนจ้า ลงไปบุรีรัมย์ก่อนเลย ไปตกที่บุรีรัมย์ก่อน สักวันสองวันนู่น ตอนนี้ที่ที่บ้านแม่ปุ้ยฝนไม่ค่อยตกเลย ตกนิดๆหน่อยๆเอง ข้าวก็กำลังงอก ถ้าได้แบบว่า เออ ตกหนักๆสัก ชั่วโมงนึงอะ ยังมีน้ำขังในนายังได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรข้าวจะได้งามนะ แต่แต่ที่เนี่ยที่ปุ้ยอยู่เนี่ยที่จันเนี่ย โหตกแทบจะทุกวันเลยช่วงนี้ งานก็ไม่ค่อยได้ ทำงานชั่วโมงก็ได้นิดๆหน่อยๆเอามาแล้วฝน ลมแรงด้วย คนแถวนี้ถ้าลมฝนมานะคะเพื่อนๆเขาจะจุดพลุอะ จุดปึ้ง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 เหมือนแบบไล่ฝนแหละ ดูสิคะเพื่อนๆ โอ้ยพัดไปอีสานก่อนเด้อสู อีกสองสามมือถ้ามาใหม่ เฮ็ดงานก่อน มื้อนี้ยังบ่ได้จักบาทเลยเด้ โอ้ บายบายเด้อจ้า ให้มาดูบรรยากาศ เนี่ยสวนทุเรียนเนี่ยหญ้าขึ้นเต็ม นี่ เมื่อวานฉีดไปได้สามร่องยาวๆ มาวันนี้ยังไม่ได้สักร่องเลย จริงๆถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะเสร็จแหละวันนี้ มันเยอะ เนี่ยสวนทุเรียนงามๆ งามกระดอกกระเดีย ฝนก็มา เสมอ เงินก็ยังไม่ได้เลยจักบาท แค่นี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบาย